เจ๊ดำทอล์คคุยทุกเรื่องกับคนที่อยากคุย
หนูไม่สนใจเลย
ทีนี้มาถึงโคตรคูลอยู่กับพี่โอ๊ตมา
ค่ะ
พูดถึงบอสคนนี้หน่อยเพราะพี่โอ๊ตเนี่ยเจ๊ก็สัมผัสใกล้ชิดอยู่ประมาณนึงแต่ก็อาจจะไม่ได้สนิทสนมกลมเกลียวหมายถึงว่าไม่ได้สนิทกับพี่เขาขนาดนั้น
ค่ะ
แกเป็นคนน่ารักมากนะ
น่ารักมาก
น่ารักมากแล้วก็เป็นคน support ทุกคน
น่ารักมากๆสุดๆโหพี่โอ๊ตเป็นคนที่น่ารักมากจริงๆอะค่ะเจ๊หนูรู้สึกว่าหนูไม่รู้คือภาพที่ทุกคนเห็นอะว่าพี่โอ๊ตเป็นอย่างเงี้ยเขาดูแบบเฮ้ยตลกอย่างเงี้ย
เป็นไงบ้างกับผู้ชายคนนี้ อืมอืม อืม
เบื้องหลังก็ไม่ใช่ว่ามันจะมี part คนที่แบบเบื้องหลังก็ไม่เห็นตลกเท่าไหร่ดีกว่า
อืม
พี่โอ๊ตเขาก็ยังเป็นอย่างนั้นของเขาเขาก็คือน่ารักอย่างนั้นเลยเมื่อไหร่ที่คุณเห็นว่าหน้ากล้องเป็นยังไงหนูว่าเบื้องหลังเขาน่ารักกว่านั้นอีกนะเขาเป็นคนที่แบบ
อืม อ่า
เขาใจดีมากพี่โอ๊ตคือเป็นคนที่ใจดี
อืมอืมใช่พี่โอ๊ตใจดีมาก
support มากแบบสุดๆอะค่ะเคยมีหนูไปวันที่พี่โอ๊ตเปิดร้าน
อืม
หนูก็แบบลองไอ้นี่ไป ไม่ไหวพี่โอ๊ตก็มาส่งหนูถึงบ้านเลย
อ่า อ่า
คือโห
ทั้งที่ก็ร้านกูแท้ๆกูเปิดร้านกูควรจะต้องอยู่ดูร้านด้วย ไอ้นี่ก็โอ้โห
หลับ
สนุกเกินแขกแดกเกินเจ้าภาพ
หลับ พี่โอ๊ตส่งถึงบ้าน
<laughs> เออ
เขาเป็นคนดีอ่ะ
อืมอืม
เจ๊หนูรู้สึกว่าพี่โอ๊ตเป็นคนน่ารักมากๆหนูก็เลยหนูรู้สึกว่าจริงๆทุกคนอ่ะสัมผัสได้อยู่แล้วว่าเขาต้องเป็นเจ้านายที่ดี support อยู่ดีๆแบบเข้าไปออฟฟิศหนูเห็นของกินกระจายอยู่เต็มเลย
อืม จ้ะ อืมอืม อ่าอ่าอ่า
มีอะไรคือมีอะไรที่มันน่าเฉลิมฉลองพี่โอ๊ตก็เอามาเผื่อแผ่ทุกคน
อ่านี่น่ารักนะเป็นบอสแห่ง
ใช่ค่ะเป็นบอสที่น่ารักมาก
โคตรคูล
ใช่ค่ะ
เออก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญที่พี่พลอยก็ยืนยันว่าโคตรคูลเนี่ยช่วยตัวพี่พลอยพัฒนาในหลากหลายมิติเลย
ใช่ค่ะ หลายมากค่ะไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์ข้างนอกซิทคอมหนูก็ไม่เคยแสดงมาก่อนนะเจ๊
เอ อ เออ มันไม่ได้แสดงนะเท่าที่เห็นอะ กูเห็นไปนั่งหัวเราะอยู่ในฉากอย่างเดียว ที่เจอซีกับตั๊กบริบูรณ์นี่หนักเลยโอ้โหตัวนั้นนี่ไม่เอาบทอยู่แล้ว
ไม่เอาเลยไม่มีใคร control ได้
สคริปต์ไม่ต้องสคริปต์ไม่ต้องผู้กำกับก็ไม่ต้อง
เหนือการควบคุมแล้วพื้นเปียกหมดเทน้ำเละแล้วนั่นซีนแรกเจ๊
เออเดี๋ยว ต้องเช็คกันยับ
ต้องเช็ดกันยับกว่าจะถ่ายซีนต่อไปได้
เออ เออเออเออนั่นคือปัจจุบันที่ทำอยู่หลายอย่างมากนะ
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าชัดเจนแล้วปัจจุบันนี้ นิยามตัวเองว่าเป็นอะไรตอนนี้เป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นนักแสดงเป็นดาราเป็นคนสวยหรือเป็นอะไร
เป็นพลอยโคตรคูล
ไอ้ดีมันอยู่เป็นพลอยโคตรคูลนะเออโอเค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 
แต่ล่าสุดก็รัก FC ออนไลน์ด้วย
โอ
พอ้ไปดูเชลซีแบบ
เออมีอะไรอีกไหมมีเจ้าไหนไหมเออ
จริงๆพลอยก็รักพ่อด้วย
อ่าซูซูกินะเออ
รักทุกคนเลย
อยู่ยากแล้วกู เอออ่ะนั่นคือ part ชีวิตมาจนถึงปัจจุบัน
ค่ะ ค่ะ
แวะเรื่องส่วนตัวนิดนึงก็แล้วกัน
ได้ค่ะ
คุณเป็น influ มาเนี่ยก็อยู่ในวงการมาก็หลายปีเนี่ย
ค่ะ
มี influ ด้วยกันมาก็เราก็ติดกับคุณไหม ชื่อย่อปวทรนเนี่ย
เฮ้ย
มีไหม
ปวทรน
มีไหม
ทำไมมันยากจังเลยแบบนึกไม่ออกเลยอะค่ะเจ๊
วทรนเนี่ยมีไหมมีคนอย่างนี้มาก็แล้วก็ติดกับคุณไหม
สนิทกันอันเนี้ยคือเป็นอินฟูชายในวงการที่หนูสนิทด้วยที่สุดเลยเป็นเพื่อนเป็นแบบเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดเลยเขาจะเรียกว่าเป็นคู่จิ้นกันแรกๆไงเขาแบบเอ้ยเวลาไอ้ปาล์มเอารูปไปลงอ่ะคนก็เอ้ยนู่นนี่นั่นตอนหนูอ่านเขาไม่หนูอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่าก็คือเป็นเพื่อนกัน อ่า อ่าอ่า อ่า อ่า <laughs> ถามกูก่อนอ๋อเฮ้ยคุณจะไปเอ่ยชื่อเขาคุณปวทรน
อุ้ย ปวทรน
เออเออเออ
เฮ้ยเมื่อกี้ต้องตัดออกให้ค่ะไม่หรอ
ไม่เดี๋ยวตัดเอาไว้หมดนี่แหละ
นั่นแหละค่ะอันนี้คือเป็นเพื่อนกันถ้าสำหรับคนนี้เนี่ยเพื่อนแบบเพื่อนเลยเพื่อนเลยสบายใจได้นี่คือเพื่อนเลย
อ่า อ๋อ โอเคสบายใจได้นะ แล้วมีใครมาแบบมาจงมาจีบเราไหมในวงการเอาที่เล่าได้
อ่ะหนูจริงหนูพูดได้หมดอยู่แล้วหนูสบายสบาย
เออแต่ว่าไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเขาเอาชื่อย่อ
อ่ะ <laughs> หนูกล้าพูดตรงนี้เลยค่ะเจ๊ว่าหลายคนอาจจะคิดอย่างนั้น
เดี๋ยวเจ๊ย่อให้ เออ เออ
ในวงการบอลนะบอลนะอินฟูบอลหรือบอลเนี่ย
อ่าอ่าอ่า อ่า
ไม่มีใครจีบหนูเลยสักคนเดียว
เหรอ
ในวงการบอลนะ
โอ
ย้ำว่าวงการบอล
้ เขาไม่กล้าเหรอหรือยังไง
ไม่รู้ค่ะถ้าเป็นวงการบอลไม่มีเลย
เออ แปลว่าวงการอื่นมี
ข้อมีบ้าง
อ่าแล้วทุกวันนี้สารภาพเป็นไงบ้างตอนนี้หัวใจโสดนะ
โสดค่ะ หนูโสดค่ะ
อ๋อหาคนดูแลอยู่อ่า
หนูดูแลตัวเองได้
ชอบแบบสายฝอไหมสายฝอแบบพระเอก ซีรีส์พระเอกซิทคอมพระเอกหนังอะไรเงี้ย
ชอบ ชอบจริงหนูมีสเปคของหนูแบบ
อ๋อเหรอ
ตายตัวอยู่แล้ว
นั่นก็คือ
สูงสูงแบบ 180บวกอันนี้คือ
สูง สูงอะสูงที่สูงส่วนสูงหรือสูงอายุ ส่วนสูงอ๋อโอเค180บวก
<laughs> ส่วนสูง 180บวกอันนี้แต่จริงๆมันเป็นสเปคที่หนูพูดมาแบบเกือบทุกรายการเวลาคนถาม
เออ
จมูกโด่ง
โอเค
สูงจมูกโด่งแล้วก็ต้องอายุมากกว่า
อ่า อ่ามีเชื้อไหมเชื้อนิดนิดไหม
เชื้อโรคอ่ะ
ไม่ใช่ เชื้อฝรั่งฝรั่งเงี้ยเชื้อแบบอินเตอร์
อ๋อ หนูไม่ชอบเลยจริงๆหนูเป็นคนชอบคนหน้าชัดอะค่ะเจ๊เข้าใจคำว่าหน้าชัดปะ มัน
พินอคคิโอไหม
<laughs> หน้าชัดไป
จมูกโด่งสูงด้วยแล้วก็มีเชื้อฝรั่งหน่อยๆ เนี่ย
ไม่
เห็นเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยยืนอยู่นู้นยังเห็นหน้ามันเลย
ไม่ใช่อย่างนั้น
เอาใช่เหรอ
หน้าชัดคือเราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นแบบสัญชาติไหนแบบ
อ่าอ๋อแต่หน้าชัด
จมูกชัดตาชัดหนูชอบคนยิ้มสวยแบบฟันสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคนยิ้มสวย
ยิ้มสวย
แล้วพี่ชอบพี่เต่าเชิญยิ้มแน่เลย ฮานาก้า
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ อ๋อ
น่าสเปคเลย
สเปคแบบนี้
ใช่
ส่วนรูปลักษณ์อะไรก็เดี๋ยวก็ไปดูกันอีกทีนึง
ดูเลยไม่ดูกันอีกทีดูตรงนี้เลย
อ๋อดูเลยนะ อ๋อโอเคอ่ะเปิดตัวคุณซันนี่เลยฮะ เออ ชอบซันนี่แล้ววันนั้นก็เราก็ เพื่อนเนาะเราก็เอออยากให้เพื่อนมีความสุขก็วิดีโอคอลไปหาซันนี่ เฮ้ยทำอะไรอยู่เพื่อนเนี่ยเพิ่งถึงบ้านโอเคแล้วก็เอา small talk ใส่ไอ้บลูทูธใส่หูป่ะ
แก่มาก แก่มาก
ขอโทษขอโทษ ไอ้คำนี้มาได้ไงวะ เออมันเป็นความเคยชิน
แอร์พอร์ตแอร์พอร์ต
เออนั่นนั่น
อะไรอย่างนี้อ่า
เออ small talk กันแหละ แล้ววิดีโอคอลซันนี่ไอ้นี่แทนที่เออเห็นแล้วพี่ซันอะไรก็ว่าไป ซันนี่ไม่ใช่งูจงอางไม่ได้กลัวมัน ไอ้บ้า
หลบอยู่หลังเจ
เออซันนี่ว่าโหมึงจะโทรมาหากูทำไมเนี่ย
หนูเขินไง
อ๋อแต่คือถ้าเกิดให้แบบยกตัวอย่างชื่อขึ้นมาก็คือแบบนี้หน้าชัดแบบนี้
พี่ซันนี่เนี่ยเป็นดาราที่ชอบแบบคนเดียวมาตลอดเลยว่าแบบ
อ๋อปลาปื้ม
เนี่ยแหละคือแบบสเปคแต่ว่ามันก็ไม่ได้ตายตัวขนาดนี้ค่ะเจ๊ถ้าแบบเป็นทรงแบบอันนี้พูดกันแบบกว้างๆแบบถ้าเกิดจัดเรื่องความชอบแล้ว
อ่า อ่าอ่าอ่า อืม เออ
หนูชอบคนที่แบบตัวสูงๆจมูกโด่งยิ้มสวยอายุมากกว่า
อืม อืม
อะไรประมาณนี้ก็แบบ
โอเค
หนูก็
นี่ก็ครบแล้วนะ
<laughs> ก็คือเหมือนเดิม
เออก็เออก็ได้แบบไม่ซันนี่ก็พินอคคิโอไปสองคนนี่แหละ หรือจะพี่โยกเยกเชิญยิ้ม
สูงไป
อ๋อแล้วถูกไหมโอเค
สูงไป
เออเอาเพราะฉะนั้นใครที่คิดว่า มีรูปลักษณ์ลักษณะใกล้เคียงกับสเปคก็ลองติดต่อสอบถามได้
ไม่ต้องไม่ต้อง
เออถือว่ากูไม่ได้ถามมาแล้วกันเออถือว่ากูขอโทษ นะ
หนูไม่ชอบให้ใครมายุ่งกับหนู
เออ กูก็ไม่ชอบ แล้วกูจะถามมึงทำไม
ไม่ ชอบให้ใครมายุ่งกับหนู
ไม่ชอบมึงเลย ไอ้บ้า เออแล้วก็คือเรื่องส่วนตัว
ใช่ค่ะแวะได้แวะได้แวะได้
แวะๆกันประมาณนี้ขำๆขำขำๆเอาทีนี้มาเรื่องฟุตบอลบ้างละ
ค่ะ
ก็ถือว่ามีอาชีพเป็นเนี่ยการทำงานในวงการฟุตบอลเริ่ม
ค่ะ
ขยับเข้าไปวงการบันเทิงอะไรก็ว่าไป
อ่า
แต่จุดเริ่มต้นคือเชลซี
ใช่ค่ะเจ๊
เฮ้ยไปชอบยังไงเชลซีพี่พลอยภาพแรกเป็นยังไงกับเชลซี
พ่อหนูชอบอาร์เซนอล
อันเนี้ยได้ยินมา
ให้หนูจะไปซื้อเสื้อที่สเปอร์อะ
เราก็ เออ เป็นคนที่แบบ นิดนึงวะ ไปอาร์เซนอลนะใส่เสื้อเชลซีไป โลโก้เชลซีไปเข้าไปในขัดสโมสรอาร์เซนอล แล้วไปซื้อเสื้ออาร์เซนอลถุงอาร์เซนอล ถุงใสๆแล้วเป็นด้ายสีแดงมีโลโก้อาร์เซนอล
สะพาย
แล้วไปสนามสเปอร์ เสื้อเชลซีถุงอาร์เซนอลเดินเข้าสนามสเปอร์กูไม่เดินด้วยเลย
แล้วคือเจไม่เดินด้วยจริงๆไม่ได้พูดเล่นนะไม่ยอมเดินด้วยจริงๆ
จริง ไม่เดินด้วยเลย เพราะที่นู่นเนี่ยเขาไม่ได้คือเชลซีอาร์เซนอลเชลซีสเปอร์มันยังหยวนหยวนแต่อาร์เซนอลสเปอร์เนี่ยมันไม่ได้เลย
อืม ใช่ ใช่ เดี๋ยวคนจะหาว่าหนูไม่มีมารยาทแทรกก่อนว่ามันไม่ใช่ match day มันเป็นแบบมาเราไปซื้อของใช่ค่ะ
ถูกมัน เป็นการเข้าช็อปเฉยๆไปซื้อของเฉยๆแต่ว่าที่นู่นอ่ะเขาแบบพนักงานเขาจะถือมาก
ใช่
และไอ้นี่ไอ้เลเซอร์เบนซ์อีกคนนึงอันนั้นเขาสุภาพบุรุษสุภาพบุรุษพอมาเดี๋ยวพี่ถือถุงให้
ถือถุงให้
จะเข้าร้านไม่ได้เอาอะ
กะจะบอกว่า
กาบอก
ทิ้งขยะ
ทิ้งขยะเดี๋ยวนี้
เราไม่จับด้วยนะทิ้ง
ใช่ ทิ้งเดี๋ยวนี้เพราะเขาจะมีตั๋วกระเป๋าไง
ใช่ค่ะ
บอกทิ้งเดี๋ยวนี้ที่นี่เราไม่ทำกันแบบนี้ เออเกือบไม่ได้เข้าอ่ะ
แล้วหนูเดินเข้าไปแล้วไม่ได้เป็นคนถือ
เออ <laughs> ไอ้นี่ตัวปิวเข้าไปแล้วเรียบร้อยเอออันนี้เรื่องขำๆเรื่องขำๆอ่ะพ่อเชียร์อาร์เซนอล
ใช่ค่ะ พ่อเชียร์อาร์เซนอลแล้วพ่อก็จะคอยบอกว่า เดนิสเบิร์กแคมป์เนี่ยเก่งมากเลยนะหนูรู้ไหมคนนี้เขาเก่งมากเลยหนูรู้ถึงขั้นแบบตั้งแต่เด็กอะว่าเขานั่งเครื่องบินไม่ได้หนูก็ไม่รู้
อืมอืม อ่ะใช่ใช่
แล้วเจ๊หนูรู้ข้อมูลอย่างนี้ตั้งแต่เด็ก
เออ
มันฝังหัวมาคนนี้เขาเก่งมากเลยแต่ว่าเนี่ยเขานั่งเครื่องบินไม่ได้
เออ
หนูก็นั่งฟังแล้วก็แบบ จะไม่เชียร์ทีมนี้ จะไม่เชียร์ทีมนี้
<laughs> ไอ้บ้าเขามีแต่ฟังพ่อโอ้โหทีมนี้เจ๋งจังเลยจะเชียร์ตามพ่ออ๋อจะไม่เชียร์
จะไม่เชียร์ทีมนี้จะไม่เชียร์ทีมนี้แล้วก็แบบไอทีมสีแดงๆสองทีมที่คนเชียร์เยอะๆอะไม่เอาไม่เอา
อืมอืม ก็ไม่เอาแมสไป
mass ไปไม่เอาจนพ่อจะดูบอลตลอดใช่ไหมคะ
เออเออ
จนมีวันหนึ่งเปิดมาก็คือมันเป็นเชลซีเตะหนูก็ไม่รู้จักตอนนั้นหนูน่าจะแบบม.5
อ่า
ม.6 คือมันดูบอลไม่เป็นนะคะเจ๊ไม่รู้ offside คืออะไรนู่นนี่นั่นแต่ก็แค่พ่อเราดูบอล
อ่าอืมอืม อ่า ก็ใช้ชีวิตอยู่กับพ่ออยู่แล้วอ่ะอืม
ใช่ค่ะก็ถามว่าแบบ คนนี้ใคร
อืม
เห็นหน้าแลมพาร์ดรู้สึกว่าแบบ
อืม
เขาดูเป็นคนดีอ่ะ
อืม
ไม่ใช่หล่อนะคะแบบ
อืม
ดูเป็นคนดีอ่ะก็ถามพ่อแบบใครพ่อบอกไอ้คนนี้แฟรงค์แลมพาร์ดก็ถามว่าอยู่ทีมอะไร
บุคลิกบุคลิกอืม อ่า อืม
ก็บอกว่าอยู่เชลซี
จ้ะ
หนูก็เลยเป็นผู้หญิงชอบสีฟ้าอยู่ละ
อ๋อ
ก็เลยโอเคเชียร์ไอทีมนี้แหละ
เออเริ่มต้นอย่างนี้เว้ย
ง่ายๆค่ะแบบที่แบบไม่ได้ดูเป็นด้วยซ้ำตอนนั้น
แค่แว็บว่าเห็นแลมพาร์ดแล้วรู้สึกว่าไอ้คนนี้มันบุคลิกเอยหน้าตาดูเป็นคนดี
ดูเป็นคนดี
ป้าคนนี้ใคร
คนนี้ใคร
แล้วแลมพาร์ดอยู่เชลซี
แฟรงค์แลมพาร์ดเชลซี
เชียร์ทีมนี้เลย
อ่ะเชียร์ทีมนี้แล้วกัน
เริ่มต้นอย่างนี้เลย
เริ่มต้นอย่างนี้เลยค่ะ
แล้วหลังจากนั้นหาข้อมูลไหม
ไม่ได้หาก็แค่แบบเวลาเห็นเชลซีก็จะเออเราเชียร์ทีมนี้เราเชียร์ทีมนี้ยัง
หรือว่า ก็ดูผ่านๆไปเรื่อยอย่างนี้ อ๋อเหมือน
ไม่อินอะไรอะค่ะ
ก็คือเหมือนแบบปักใจกับตัวเองแล้วว่าเราเชียร์ทีมนี้แต่ก็ยังไม่ได้อินอะไร
เราจะเชียร์ทีมนี้นะ ยังไม่ได้อินอะไรยังไม่ได้อินอะไรเป็นจุดเริ่มต้นค่ะก็แบบดูมาได้แป๊บเดียวแฟรงค์แลมพาร์ดก็ไป
เป็นจุดเริ่มต้น
<laughs> ซิตี้
ออกไปว่าช่วงปลายของแลมพาร์ดแล้วเนาะ
ปลายแล้วค่ะคือหนูไปคือช่วงปลายเลย
อ๋อ อ่าอ่า
ช่วงสุดท้ายเลยแล้วก็แต่ว่ามันปักใจเชียร์ไปละ
อ่าอ่าอ่า
ก็เลยแบบโอเคเชียร์ทีมนี้แหละจนมาเห็นจริงๆคนที่หนูชอบที่สุดให้เข้ามาเห็นนะก็คือเอเดนอาซา
โอ้โห ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นตำนานเชลซีแล้วก็แฟนๆเชลซีเนี่ยรักเขาแน่นอน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะหนูก็เลยแบบ ก็คือเริ่มถามพ่อแล้วไอ้ offside อะไรเนี่ยมันคืออะไรล้ำหน้าคือ
อืม อ๋อคือพอไปชอบมากๆเข้าอยากรู้ลึกๆแล้ว
ใช่ค่ะ
กติกาต้องมาเออ
ใช่เพราะว่าไหนๆพ่อก็ดูแล้วเนี่ยเราก็ควรจะดูให้เป็น
ก็อธิบายหน่อยอืม
แบบบอกหน่อยว่าไอ้ตรงเนี้ยล้ำหน้าคืออะไรทำไมเตะมุมไอ้อะไรอย่างเงี้ยมันคืออะไรก็คือเริ่มถามพ่อจนดูกับพ่อค่ะแล้วมันก็ดูดูดูเสพเข้ามาจนแบบปี2015เชลซีมาไทยพอดี
จ้ะ อ่า อืม อ่า
เราก็แบบอยากไปดูมากแล้วก็ยังไม่ได้เข้าวงการอะไรขนาดนั้นใช่ไหมคะ
อ่า
ก็เลยขอให้พ่อใส่เสื้อเชลซีไปดูเชลซีด้วย
ให้แฟนอาร์เซนอลใส่เสื้อเชลซีพาตัวเองไปดูเชลซี นี่ถ้าไม่ใช่พ่อก็ไม่ทำให้แน่
<laughs> แล้วพ่อก็ทำให้
เออเออน่ารักจังป้าอ่าอ่า
ใช่ค่ะแล้วก็ไปดูด้วยกัน
จ้ะ
ใช่ค่ะก็เลยแบบมันก็เลยเริ่มอินขึ้นเรื่อยๆอะค่ะเจ๊มันได้เห็นน้ำมูเห็นอะไรเราเริ่มรู้จักและเห็นเวลาเขาแบบมีดาร์บี้แมตช์เจอกับเวนเกอร์อะไรต่างๆนานา
อื ม อ่า
เราก็เริ่มอินอินอินดูอย่างเดียวเลยก็อย่างที่บอกเจ๊อะค่ะว่ากลายเป็นว่าชีวิตหนูเนี่ยไปเรียนเพื่อกลับมานอนแล้วตื่นมาดูบอล
อ่า
มันก็เหมือนกับอยู่ดีๆมันกลายเป็นความชอบของเราไปเอง
มันก็เลยซึมซับไปเอง
ใช่ค่ะว่าแบบเออมันชอบละจากจุดเล็กๆเลย
เนาะจากจุดเล็กๆคือเจ๊ว่าหลักๆนะป๊าป๊าแหละปลูกฝัง
อืมน่าจะจริงค่ะ
อืมนั่งดูด้วยกันมาตั้งแต่เด็กอ่ะ
ใช
อาจจะยังไม่ค่อยรู้เรื่องแต่เราก็อยากอยู่ใกล้ป้าเนาะ
่ ใช่แต่ป้าหนูต้องดูเพราะว่าเมื่อก่อนเลยสมัยก่อนนะป้าหนูตรวจข้อสอบตลอดเลย
อ่า
อ่า
อ๋อ ป้าเป็นสายกาดิเอง <laughs> อ๋อโอเคสายจิ้มอ่ะอ่าโอเคเช็ค
ป้าเป็น table
อ๋อ
อ่า
โอเคโอเคป้าเป็น table ไอ้บ้า เอาก็สนุกสนุกแล้วนะเอ่อ
ใช นานแล้วนานแล้ว
อ๋อนานแล้วตั้ง 2-3 อาทิตย์แล้ว
อื้อเมื่อวาน
<laughs> หยอกเล่น
ล้อเล่นล้อเล่น
เออเออก็เลยกลายเป็นว่าก็รักก็ดูชอบเชลซีมาตลอดจนถึงปัจจุบัน
ใช่ค่ะชอบเชลซีมาตลอดจนถึงปัจจุบันเลย
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอินฟลูสาวสวยที่เป็นตัวแทนของเชลซีนะทีนี้จัดเชลซีให้เราหน่อยพี่พลอย เชลซีตลอดกาลในดวงใจของคุณเลยนะเอาที่แบบคุณชอบนะไม่ต้องไปสนใจกระแสคนอื่นเลยนะเอา
ได้ค่ะ ได้ค่ะ โอเคเอาเป็นหนูชอบแล้วหนูได้ดูแล้วกันเนาะเจ๊เนาะ
ถูกต้องถูกต้อง ระบบอะไรดี
4-2-3-1
4-2-3-1นะ
ได้
ผู้รักษาประตู
ปีเตอร์เช็ค
โอ้โหปีเตอร์เช็คนี่ชัดเจน
อยู่แล้ว
ขวัญใจปีเตอร์โบ๊ท นะปีเตอร์เช็คนะ
<laughs> ถูกต้องค่ะปีเตอร์เช็คค่ะ
อืมอ่ะแนวรับสี่คน
แบ็กซ้ายเนี่ย เอาเป็น อัสปิเลกตา
อ๋อเอาพี่เดฟไปยืนแบ็กซ้ายโอเคได้
อ่าเพราะว่าอยากให้เขาอยู่
อืม
ตรงเซนเตอร์นี่เอาจอห์นเทอร์รี่คู่กับเทียโกซิลวา
โอ้โหแข็งปึ๊กเลยอะ
ขวาเป็นลิสเจมส์ตอนที่ดี
โอ้โห ตอนที่ฟิตตอนที่ฟิต
<laughs> ตอนที่ไม่ค่อยเจ็บ
โอเคหุย
ตอนยังไม่เจ็บ
แนวรับสี่คนนี่แบบวินัยสูงเหนียวแน่นนะ
ใช่ค่ะ
เซซ่าอาร์
อืม
ต้านะ
<laughs> ชื่ออะไรนะเจ๊
ฮะ เซซ่าอาร์ต้า ดีแล้วว่าโกไม่เอาเกป้า กลางเป็นเซนเตอร์แบ็กเป็นเทอร์รี่กับเตียโก้ขวาเป็นริสเจม
ใช่ค่ะ ขวาเป็นลิสเจมส์
โอเคคู่กลางกองกลาง
เอาคู่แชมป์เลย
อืม
กองเต้กับมาติช
โอ้โห คู่นี้นี่ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งคู่ที่ถูกเขาอะไรถูกพูดถึงน้อยไปนิดนึงนะ
ใช
เพ่ราะจริงๆอ่ะคู่นี้มันบูบุ๋นมันลงตัวมากเลยนะ
สุดมากเลยเจ๊หนูอะชอบกองคือลองจากอาซากองเต้คือคนที่หนูชอบที่สุดแล้วหนูรู้สึกว่า
แปดปอดนะ
เขาเหมือนเมียน้อยอะเขาอยู่ทุกที่
อ๋อเหรอ
<laughs> คือเขาอยู่ทุกที่
เอ็นโกโลกองเต้กับ เนมาญามาติชเออจริง
be all to all แบบเป็นทุกอย่างของทีมแล้วหนูก็เลยแบบชอบมากแล้วเขาน่ารักแบบเป็นคนน่ารัก
จริงจริงจริง เออแล้วก็ดูแบบถ่อมตัวเนาะ
ใช่ค่ะคู่นี้เลย
คู่นี้นะ โอเคเอาสามแนวรุก
ปีกซ้ายอาซาอยู่แล้ว
ชัดเจนตัวนี้เออ
ชัดเจนว่าต้องเป็นอาซาขวาหนูขอเลือกวิลเลียน
โอ้วิลเลียน
จริงๆวิลเลียนตอนอยู่เชลซีเป็นอะไรที่หนูชอบมากเลยค่ะเจ๊แบบชอบมากๆอ่ะแบบ
เออ แต่คนก็มักจะลืมนะเพราะวิลเลียนเองจริงๆตอนอยู่เชลซีฟอร์มดีสุดละ
ใช่ใช่ ดีมากๆหนูชอบมากคือ
ดีที่สุดละในอาชีพเขาเลยอ่ะ
ใช่ค่ะหลายคนอาจจะแบบเออมองไปทางนู้นทางนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแต่วันนี้ทีมเรา
ใช่ค่ะใช่กลางลุกแน่นอนอยู่แล้ว
วิลเลียนนะ แล้ว playmaker
แลมพาร์ดกลางลุกตรงนี้
อ๋อนี่คนที่ทำให้คุณเชียร์เชลซีนะ
ใช่ค่ะแล้วตรงใช่ค่ะแล้วก็ตรงหน้าเนี่ย
ซูเปอร์แฟรงค์ โอ้โหหน้าก็เลือกยากเพราะว่าเชลซี
ใช
ถ้าไม่นับยุคหลังเนี่ยยุคก่อนๆกองหน้าดีเยอะ
่ ยากมาก
อืม
คือจริงๆหนูชอบคอสตาด้วยเพราะว่า
ความเถื่อนนะ
มันเถื่อนดีแต่หนูเชื่อว่าสุดท้ายถ้าต้องเลือกจริงๆเนี่ยจริงๆคนนี้เป็นคนที่หนูแทบไม่ได้เห็นเขาเล่นเลยเพราะว่าหนูมาตอนท้ายแล้วแล้วก็ดูแต่ไฮไลท์แต่ยังไงหนูก็ต้องเลือกเขา
เออเดียโก้คอสตา อืม จ้ะ อืม เออ
ดีดีเยดอกบา
โอ้โห นี่ด็อกบาร์ด็อกบาร์เออ
ใช่ค่ะ แมลงสาบ
โหเดี๋ยวนะอาซา แลมพาร์ดวิลเลียนด็อกบาร์
อืม
โอ้โหข้างบนโหดคือทีมพี่พลอยแม่งสมดุลมากเลยนะ
สมดุลป้าเจ๊
เออ
แชมป์
ก็แชมป์นะก็หลายคนก็เป็นแชมป์นะชุดเนี้ย เฮ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋วเออนี่คือเดี๋ยวเห็นไหมเขาดูบอลเขาดูจริงๆนะ
โค้ชเอาน้ำมูด้วย
แล้วคือ กำลังจะถามเลยว่าโค้ชเอาใคร
น้ำมู
โชเซ่มูรินโญ่นะ
คือหนูเชื่อว่าเด็กยุคหลัง2000มาค่ะเจ๊หลายๆคนก็ต้องเลือกน้ำมูแหละเพราะน้ำมูอยู่กับเชลซีอ่ะไม่นับตอนรถบัสอ่ะเขาก็เป็นคนที่
อืม อืมอืม อืม
คือหลายคนอาจจะเลือกทูเคิลเพราะว่าเขาก็ทำเพื่อทีมเหมือนกันใช่แต่ว่าหนูรู้สึกว่า
อืม แชมป์ยุโรปอืม
หนูด้วยความที่พ่อเป็นแฟนอาร์เซนอลนะคะ
อ่า
เวลาเราดูดาร์บี้แมตช์เราเห็นน้ำมูกับเวนเกอร์อ่ะมันสนุก
โอ้โหมัน มวยถูกคู่คนดูถูกใจ
เออ หนูก็เลยรู้สึกว่ายังไงหนูก็ต้องเลือกน้ำมู
อ่าและนี่คือทีมยอดเยี่ยมตลอดกาลในดวงใจของพลอยสุรีกับเชลซี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหเฮ้ยแจ๋วแจ๋วชุดนี้แจ๋วใช้ได้เลย
แต่ว่าหนูอาจจะเลือกไม่โดนใจหลายคนหรอกเพราะว่าหนูมาทีหลังไงค่ะเจ๊
เฮ้ยแต่ไม่ซีเรียสเลยเพราะนี้ทีมเขานะ
ใช่เพราะหนูทันยูแค่นี้ไงอ่า
ย้ำอีกรอบ ทีมพี่พลอยเขาเพราะฉะนั้นใครที่ดูอยู่อยากจะจัดทีมก็คอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวให้เขาเข้าไปดูคอมเมนต์ว่าเฮ้ยทีมคุณเป็นยังไงนะอันนี้ทีม่เขาเออโอ้โหนี่ถือว่าคุยกันหลายๆเรื่องก็เพิ่งรู้วันนี้เหมือนกันนะเออแล้วทีนี้เป้าหมายต่อไปของพลอยสุรีคืออะไรหลังจากนี้เนี่ยพอถามจริงจังแล้วก็จะตอบไม่ได้แล้ว
ได้ค่ะได้ค่ะ ใช
ก็จะคิด
คือ
อ๋อง
หนูเป็นคนที่ไม่ค่อยมองอนาคตอะค่ะแบบไม่ได้มองอนาคต
อ่าอ่า
ไกล
living the moment คืออยู่กับช่วงเวลานั้นๆอืมอืมอืม
ใช่ใช่คือ หนูเป็นคนอยู่กับปัจจุบันมากๆมากแบบแทบจะมากที่สุดคนหนึ่งในบรรดาแบบถ้ามี10คนหนูคือคนที่อยู่กับปัจจุบันมากที่สุดเพราะว่าหนูเป็นคนที่
เออ
ถ้าถามว่าอีก2 ปีจะทำอะไรอะค่ะเจ๊หนูยังคิดไม่ออกเลย
อืม ยังไม่รู้
หนูไม่รู้จริงๆคือ
ก็ enjoy ตรงนี้ไปก่อน
หนูเป็นคน enjoy every moment แล้วหนูก็รู้สึกว่าหนูเป็น
อืมอืม
lucky girl ในหลายๆอย่าง
อ่า
หนูรู้สึกว่าหนูเป็นผู้หญิงโชคดีมาตลอด
อ่าอ่าอ่า
หนูเป็นคนอยู่กับปัจจุบันมากๆอดีตที่ผ่านไปแล้วอย่างที่หนูบอกเจ๊มันแก้ไม่ได้แล้วแต่หนูเชื่อมาตลอดว่าการทำปัจจุบันให้ดี
อืม อืมอืม
ยังไงอนาคตอ่ะมันไม่มีทางแย่อยู่แล้วมันอาจจะไม่ใช่ the best แต่มัน
อืม
better than now แน่นอน
นี่โอ้โหเฮ้ยเป็นคำตอบที่ดีกว่าตอบด้วยซ้ำว่าอนาคตจะทำอะไร
หนูก็เลยรู้สึกว่าหนูอาจจะรู้แค่
เยี่ยม
เดือนหน้าอาทิตย์หน้าช่วงสิ้นปีทำอะไรแค่นั้นนะคะหนูก็อยู่ให้มีความสุขแล้วก็
อืมอืม แล้วทำทุกวันนี้ให้มันดี
ใช่คือหนูเป็นคนที่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรไม่ชอบอะไร
อ่า
อยากทำอะไร
เพราะนั้นมันก็ง่ายนะในการใช้ชีวิตมันไม่ซับซ้อนไง
ใช่ค่ะแล้วพอหนูอยากทำอะไรอ่ะหนูก็จะทำเลยหนูจะไม่รอ
เออ จ้ะ
หนูก็เลยแทบไม่มีอะไรหลงเหลือที่เดี๋ยวค่อยนู่นนี่นั่นอาจจะมีแบบอยากไปเที่ยวประเทศนู้นเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวค่อยไป
อ่า ก็คือ mark ไว้ mark ไว้หลวมๆ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็เป้าหมายหนูมันกว้างมากเลยค่ะเจ๊แค่ทำให้มีความสุขทุก
อืม อืมอืม
moment แล้วก็หนูรู้สึกว่าเราจะต้อง flexible ให้ง่ายเราไม่รู้วันต่อวันมันอาจจะใช่ค่ะมันอาจจะแบบมีอะไรเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหนูอยู่กับปัจจุบันมากเนี่ยหนูจะแบบ
อืม ปรับตัวให้เก่ง เออก็จริง อ่า
ไปได้กับทุกอย่างง่าย
นี่ถือว่าตอบได้ดีมากแล้วก็เป็นวิธีคิดที่เจ๊ก็เห็นด้วยนะเพราะว่าบางทีหลายๆคนเนี่ยก็มองแต่อนาคตมองแต่เป้าหมายมองแต่เป้าหมายมองแต่เป้าหมายจนลืมว่าปัจจุบันเนี่ยมันสำคัญที่สุด่
ๆใช่ค่ะ ใช
เออ
หนูว่าแบบกว่าจะไปถึงปลายทางอะเราต้องทำระหว่างทางให้ดีด้วย
เอา นี่ สุดยอดจบได้คมและสวยมากครับ
หนูสวยใช่ไหม
เจนี่แหละ เอาทีนี้ฝากผลงานหน่อยพี่พลอยตอนนี้ทำอะไรอยู่ที่ไหนยังไงบ้างเอาให้เต็มเหนียวเลยเพื่อน
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะฝากช่องทางหลักก่อนเลยก็คือฝากช่องทางของตัวเองเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram พลอยสุรี PLOYSULI
อืม
ฝากเพจเรื่องของพลอยนะคะที่ไม่ค่อยอัปเดตอะไรเท่าไหร่เพราะว่าแล้วแต่อารมณ์
เออเออเออ
คือเพจหนูว่ามันตามอารมณ์หนูเจ๊ไม่ใช่แบบเรื่องบอลอย่างเดียวคือหนู
อืม ก็ชื่อเพจมันก็บอกอยู่แล้ว
ใช่
เรื่องของพลอย
มันมีเรื่องการ์ตูนเรื่องหนังสือคือหนูเป็นคนชอบอ่านหนังสือก็อาจจะมีเรื่องอนิเมะมีเรื่องหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ค่อยอัพด้วยเพราะขี้เกียจแต่พยายามอยู่
อ่า อ่าอ่า อืมอืม ก็ไปกดตามมันก็แล้วกัน
<laughs> นะคะแล้วก็ฝากผลงาน
รับรองว่าไม่ขึ้นมากวน news feed แน่เพราะมันไม่ค่อยอัพ
หนูไม่ค่อยอัพจริงๆเจ๊ก็เห็น
<laughs> ใช่ เอ๊ะทำไมเห็นแต่พลอยสุรีตั้งตระการวะทำไมเรื่องของพลอยกูก็กด follow ไว้ทำไมไม่มาวะ
ไม่ค่อยอัปเดตเดี๋ยวตั้งใจจะขยันละ
เออเออเออ โอเคโอเคพยายามหน่อยพยายามหน่อย
แล้วก็ฝากทางโคตรคูลเลยค่ะจะมีรายการโคตรเซียนนะคะทุกวันจันทร์1
จ้า
ทุ่มตรงแล้วก็จะมีซิทคอมนะคะละครคุณธรรมทุกวันพุธ1
นี่
ทุ่มตรงทางช่องโคตรคูลแล้วก็3 ทุ่มครึ่งทางช่องทีวีเวิร์กพอยต์ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ก็เข้าวงการบันเทิงไปแล้วด้วย
ใช่แล้วก็ฝากตามโคตรคูลตามช่องทางหนูอาจจะมีผลงานมีอีเวนต์อะไรเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือ จะไปแจมมารายการไหนยังไงก็ฝากติดตามมันด้วย
ใช่ค่ะ
เออตามนี้ตามนี้เออ
ประมาณนี้ โสดค่ะ ก็เจ๊บอกให้ฝาก
ผลงาน
อ๋อ
เออ
แล้วความโสดแบบไม่ใช่ผลงานเหรอเจ๊หนูต้องเลิกกับแฟนมาหนูถึงได้ผลงานนี้นะ
ของ ออกก็จริงนะ
อ่า
ของที่ระลึกจากรายการเรา
อุ้ย
เป็นเสื้อที่เราทำแจกเฉพาะแขกเจ๊ดำทอล์กเท่านั้นเราไม่ทำขาย
จริงเหรอคะ
คือเสื้อตัวเนี้ยใครที่เป็นแขกเจ๊ดำทอล์กจะได้
เฮ้ย
แล้วไปดูได้เลยไม่มีทำแจกที่ไหน
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นเสื้อเหย้าของเชลซีพี่พลอย
อุ้ยโคตรเท่
ใช่ใช่ใช่นี่
เฮ้ยดีใจอ่ะไม่มีด้วยเอาไปขายต่อดีกว่า resale น่าจะได้แพง
มึงให้ออกจากรายการกูไปก่อนก็ได้มั้งเออ
ไม่ต้องพูดเหรอ
ไม่ต้องพูดหรอก
อ๋อเหรอ
เออ
อู้เนี่ยขายได้แพงแน่นอนมีข้างหลังด้วยดูดิ อ่ะเดี๋ยวพลอยเปิดประมูลอ่ะ
ตามนั้นนะฝากติดตามด้วยทุกแพลตฟอร์มนะเจ๊ดำทอล์คคุยทุกเรื่องกับคนที่อยากคุยนะจ๊ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยพลอยสุรี
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ พระเจ้าอวยพรทุกคนนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะฝากด้วยนะไปเว้ย
ไปเว้ย